ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทุกผู้ทุกคนครับเนาะ วันนี้ผมก็จะพามาไอ้ขุดบึ้งนะครับ บึ้งนะครับ ส่วนมากจะบ่ค่อยได้กินนะครับ บึ้งนะ ส่วนมากจะบ่ค่อยมีนะครับ อันนี้บังเอิญมาเจอนะครับเนาะ ผมจะให้ดูนะว่าฮูจะเป็นลักษณะไหนครับ ดูนะครับ บึ้งเนี่ยหากินยากนะครับนี่ บ่ค่อยจะมีแล้วครับเดี๋ยวนี้นะครับ อ่ะ ดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ฮูบึ้งลักษณะนี่เป็นลักษณะนี่นะครับ ฮูบึ้งนะครับ จะฮูใหญ่นะครับ ฮูใหญ่มากกว่านะครับนี่ นะครับ แต่จะฮูมันจะบ่เป็นจังซี่นะครับ มันจะดักลงไปทางล่างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บึ้งนะครับ บึ้งนะครับ ส่วนมากจะบ่ค่อยมีใครฮู้จักง่ายๆนะครับ บึ้งนะครับ ซุมื้อนี้บ่จักใครมีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดแป๊บนึงนะครับเนาะ นี่นะครับ ผมก็ขุดมาได้สักพักนะครับ นี่ครับ บึ้งนะครับ มันจะเลิกเติบนะครับนะ มันไม่ตื้นๆนะครับ นี่ นี่ครับ ส่วนมากคนซุมื้อนี้จะบ่ค่อยฮู้จักนะครับ เพราะว่ามันบ่มีแล้วครับนี่ เสร็จแล้ว นี่นะครับ ลึกๆ พุ่นนะครับ แต่อันตรายนะครับนี่ อย่าให้มันกัดนะครับ กัดแล้วเป็นเรื่องแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ ตัวนะครับ ตัวจะเป็นสีดำนะครับเนาะ ป่นได้นะครับเนี่ย ย่างดีป่นเลยครับเนี่ย นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ตัวมันนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับ นี่ เห็นบ่เนาะ ท่านผู้ชมเนาะ นี่เนาะ เอาเน็กๆมานี่นะครับ นี่นะครับ ตัวลักษณะนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่นะครับ ตัวบึ้งนะครับ นี่นะครับ นี่ ป่นแซ่บนะครับ ป่นแซ่บนะครับ นี่ ป่นแซ่บนะครับ กับไอ้หน่อไม้หยังก็ได้นะครับ นี่ นี่นะครับ แต่ว่ามันหายากนะครับ บ่ค่อยได้เจอง่ายๆนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ตัวบึ้งนะครับ แต่อันตรายมากนะครับ ความเขี้ยวมันนะครับ มีพิษนะครับ เขี้ยวมันนะครับ เอาไปต่อนะครับ มีอีกรูนึงครับ มากับจอมขวัญนะครับ นี่นะครับ จอมขวัญนะครับ นี่ นานๆนะ จะเข้ากล้องทีนึงนะครับ บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับเนี่ย นี่นะครับ มาแล้วครับ อ่ะ ไปต่อนะครับ นี่ โอ้ ยิ่งเกายิ่งคัน ยิ่งมันยิ่งเกานะครับเนาะ นี่นะครับ มันกินหาแนวแปลกๆนะครับเนี่ย นะครับ โอ้ อย่างอื่นกินหมดครับ วันนี้อย่ากินป่นอึ่ง ป่นบึ้งนะครับ บึ้งนะครับ ป่นบึ้งนะครับ นี่ นะครับ มาแน่ มากับจอมขวัญนะครับ มีแต่เสียมด้ามเดียวก็พอนะครับ โอ้ ป่นแซ่บนะครับ ป่นแซ่บนะครับ โอ้ กับหน่อไม้ต้มนี่ไม่ต้องถามนะครับเนี่ย อร่อยมากนะครับเนี่ย นะครับ อ่ะ ใกล้จะฮอดแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นครับ นี่นะครับ นี่อีกฮูหนึ่งครับ นี่อีกฮูหนึ่งครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ฮูมันจะดิ่งๆ ลงไปข้างล่างนะครับ บ่แม่นว่าจะเจอนะครับ ลึกเติบนะครับนี่นะครับ ผมก็ขออนุญาตขุดอีกจักครึ่งก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวลึกนะครับ จะยาวเกินนะครับนะ นะครับ มันบ่แม่นตื้นๆ นะครับ นี่แหละฮูบึ้งนะครับ ฮูบึ้งลักษณะนี้มันจะเป็นไอ้นะ วันนะครับ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ขุดของเจอแล้วครับเนี่ย ขุดยากนะครับ เข้าไม้ครับ เข้ากิ่งไม้นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ ตัวที่สองนะครับ หมดคันนี้นะครับ พอได้ป่นนะครับ พอได้ป่นนะครับ นี่ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็หมดแล้วเนาะ ได้สองตัวนะครับ บ่ได้บ่หลายครับ มันพอแค่นี้นะครับเนาะ จะให้ว่าจังไดนะครับ ได้แค่นี้ก็แค่นี้นะครับ ป่นอิ่มย้อนอยู่นะครับ เนี่ย สองตัวนะครับเนาะ นะครับ ป่นได้สองตัวนะครับนี่นะครับ มันหายากนะครับ มันไม่ได้หาได้ง่ายนะครับ พอสองตัวก็ได้ถือว่าดีแล้วครับ ได้แล้วแรงนะครับเนี่ยนะครับ จะไปป่นนะครับ กับหน่อไม้นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะมีแค่นี้นะครับ พบกับผมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย